เอา รุ่นครับรุ่นคืออย่างครับ เสียง แน่นๆครับเสียงแน่นๆ รุ่นว่าเป็นตะปูหรือเป็นอย่าง โอ้ เอาหายครับหาย ฮะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ตรงไหน โอ้ย นี่ไงครับนี่ไงครับ เจอแล้วครับ โอ้โห ถมครับถม ไปต่อครับ
อ๋อ
ฮะ
เสาธงเลยตัวนี้อ้าย
เอา เสียงดังไพเราะครับ
เสาธงเลย
เสียงดังไพเราะครับ แมนบ่นี่ยัง เอาแมน น่าจะยุบไม่ลึกเท่าไหร่ หรือเปล่าครับ
เหรียญ10หรือเปล่า หนังติ้ง
นั่นไงครับผม เจอแล้วโอเค ผม โอเค ต่อครับ <laughs> ฮะ เสียงแน่นๆอีกแล้วครับ เสียงแน่นๆ มีลุ้นครับมีลุ้น ลุ้นครับ เสียงแน่นๆ เฮ้ย
อ้าว
ได้อีกแล้วครับผม นี่เหรียญอะไรครับ
เหรียญบาท
เหรียญบาทครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัส โอเคครับผม แถวนี้เยอะ
คือยังมันตัด
เสียงแน่นๆอีกแล้วครับ นี่ลุ้นอีกแล้ว นี่ครับตรวจดู ตั้งแปลกๆอ่ะ หาย
คือจังขยะแท้
ฝาขวดให้มันตะปู
คือ ดังบ่อันนี้เลย
ดังว่าแน่นวันไหนนะ
ตะปู
จริงๆนะครับผม ตะปูครับ
ตะปูจริงๆเสียงดังบ่นั่น ต้องดัง อันนั้นจะมีเงิน มาใส่กันเลย
ตะปูอยู่ก่อนคิดว่า
ดังแน่น
ดังนั้นแบบนี้เป็น ตะปูหรือว่าเป็นอะไร
เป็นตะปู
ลุ้นครับลุ้นครับ อ้าว
ฝาครับ
ฝาครับผมฝา ถมไป ไม่แน่ใจแล้วคนนั้น
ดังคนนั่นเหรียญ10แท้ๆ
ใช่ ต้องใช่แน่ๆ
ก็เป็นหนาโซทน ขึ้นแล้ว
อ้าว ขึ้นแล้ว ตะปูหรือว่าอะไรครับ ตะปูหรือว่าเหรียญนี่ไง โอเค
อ๋อตัวใส่อีก
เห็นอยู่ข้างรถมั้ย